จีไม่เอาไม่เข้าบ้าน โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าถีบประตูสิ ไปหน้าบ้านไปเปิดประตูกัน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำ Get Ready With Me กันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นที่จะเริ่ม Challenge เดี๋ยวปั๊มขออนุญาตไปเปิดบ้านก่อน เพราะว่าตอนนี้6 โมงเช้าแล้วเนาะ โอเคก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ล้างหน้าเพิ่งแปรงฟันเสร็จทีนี้ สบู่ที่เราจะใช้ก็จะเป็นอันนี้ ของ Narada เห็นไหม ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มล้างกันเลยเนาะ หน้าสดก็จะเป็นประมาณนี้นะ <laughs> สิวก็จะเยอะนิดนึง ตัวนี้เขาแถมตะข่าย ฟอกสบู่มาให้ด้วยนะ มันจะตีฟองได้เยอะมาก นี่ ตัวนี้จะเป็นสูตร ทองใส่ทองด้วย ก็คือ 2 in 1 มากๆ หน้าสวยแล้วก็ เอาทองไปร่อนขายได้อีก
เอาทองไปร่อนขายได้อีก
เสียงก๊อกที่บ้าน ร้องขอชีวิตมาก ร้อย ก็วันนี้เราไม่ได้ออกไปไหน อยู่บ้านเฉยๆ เรียนหนังสือก็จะ ไม่ได้ แต่งหน้าอะไรมาก ส่วนตัวเราเป็นคนไม่ค่อยดูแลผิวนะ ก็เลยจะไม่ได้ทาครีมอะไรเยอะ ที่ใช้อยู่ก็จะเป็น ครีมซองเซเว่น แต่ปกติปั๊มไม่ได้ทากันแดดเท่าไหร่จะทาเฉพาะตอนไปมอ ซึ่งมันไม่ดีกันแดดควรทาทุกวัน อันนี้ไม่ควรทำตาม ปกติก็เป็นคนที่แบบ ทาให้รู้ว่ามันมีอะไรทาบนหน้าเฉยๆ Chapstick ตัวนี้เป็นลิปมันที่ หิ้วมาจากอเมริกา ใช้ดีมาก มันทำให้ปากแบบ ชุ่มชื้นมากแบบดีมากๆเลย ก็จะมีรุ่นนี้ อีกรุ่นหนึ่งที่ใช้หมดไปแล้ว อันนี้มันเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็กันแดดด้วย นี่มีมอยส์เจอไรเซอร์ตัวนี้ดีมาก แต่ ชอบตัวนี้มากกว่า <laughs> ทาลิปมันแล้วก็ทาผิว ครีมธรรมดานี่แหละ กันแดดเฉยๆ โอเค นี่ก็เดี๋ยวทาแป้ง ใช้ Soft Matte Cream ของ NYX ทำไมไม่โฟกัสครับ โฟกัสหน่อย ตัวนี้ เป็นสี C10 ชื่อสีอะไรวะ มอนเต้คาโล นั่นแหละ ซื้อมาเราไม่เคยทาเต็มปาก ไม่เคยทาเต็มสี เราเอามาเพื่อแทบเฉยๆ ให้ดูไม่ป่วย แค่นี้ แล้วคือวันปกติปั๊มจะไม่แต่งหน้านะ เพราะว่า เป็นคนขี้เกียจแต่งหน้า แค่นี้เลยเหตุผล หน้าม้าป่ามันไม่ค่อยอยู่ตรงกลางเป็นคนมีขวัญตรงเนี้ย ซึ่งมันตลกมาก โอเค เราก็จะหวีผมธรรมดา แล้วก็เดี๋ยวไป เข้าร้านเรียนอะไรก็แล้วแต่ น้ำหอม นิดนึง นะ โอเค เราก็จะไปแอบดูกันว่า บ้านท่าคนอื่นๆเขาทำอะไรกันบ้าง
กลับมาแล้วทุกคน หลังจากที่เราเรียนออนไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือทุกวันก็จะเป็นประมาณนี้ตลอดเพราะว่า มนุษย์นอนดึกอะเนาะ ก็เรียนเสร็จก็ถึงค่อยจะได้อาบน้ำแต่งหน้าอะไรพวกนี้ อันนี้ก็คือเราก็ยังไม่ได้อาบน้ำด้วย ก่อนหน้านี้เราใช้วิธีล้างน้ำเปล่าแต่ตอนเช้ามาตลอดเลย เพราะว่าเป็นคนที่หน้าค่อนข้างแห้งแล้วเวลาล้างหน้าตอนเช้าเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบหน้าเราจะเอียด แต่ว่าในช่วงหลังก็คือรู้สึกว่าสกปรกก็เลยพยายามหาสบู่ก็อย่างที่เห็นถ้าสมมติใครตามสตอรี่พัดก็จะเห็นว่ารีวิวสบู่ไปเรื่อยรีวิวครีมไปเรื่อยแหละ ก็คือล่าสุดก็คือได้สบู่มาตัวหนึ่งใช้มาประมาณ 2-3 วันแล้ว ก็รู้สึกว่าดีกว่าตัวอื่นนะ ก็คือจะเป็น Narada ตัวนี้เป็นอันนี้เป็นสูตร charcoal ก่อนหน้านี้แพ้ครีมนะ ตอนแรกที่ใช้ก็ไม่ได้คาดหวังแต่ว่า ออกมาแล้วสิวว่ามันค่อนข้างแห้งเร็วอะ แล้วก็ที่สำคัญคือล้างตอนเช้าแล้วหน้าไม่ค่อย จะแห้งเท่าไหร่ ก็คือยังหน้ายังม้อยๆอยู่ เราก็แบบใช้ครีมอะไร ก็รู้สึกว่าหน้าก็สุขภาพดีดูไม่แย่อะไม่ดูเหนอะ ก็คือฟองมันจะนิ่มมาก ชอบนะ ประทับใจ คิดว่าหมดก้อนนี้ก็คงจะซื้อซ้ำมาแหละ ก็เดี๋ยวเราล้างหน้าเสร็จแล้วเราก็ จะไป อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาแต่งหน้ากัน กลับมาละ ก็ อันนี้คือแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว ก็คืออย่างที่บอกว่าอยู่บ้านเนาะก็คือไม่ได้ทำอะไรมาก ก็คือใช้ตอนนี้ใช้ครีมซองใช้ตัวนี้อยู่ ตอนนี้ก็เป็นครีมเซเว่นซื้อมา 49 บาทเป็นเจลนะ เป็นเจลใบบัวบก อัปเดตชีวิตช่วงนี้ก็คือ เรียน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 นอนเรียน ไม่มีอะไรเลย เสร็จแล้วก็ทาลิปบาล์มนิดหน่อย แล้วก็นอกจากนั้นก็คือช่วงนี้ก็คือมีปลูกผมก็จะเห็นว่าหัวฟูผิดมนุษย์มนามาก เพราะว่า ตอนแรกผมตรงกลางเหว่ง ก็เลยหาเซรั่มมาปลูกผม แล้วหัวผมก็ขึ้นเต็มหัวเลย ก็คือรอให้ผมงอกเยอะๆก่อนแล้วว่าจะไปตัดแหละ อันนี้ใช้เป็นคอนซีลเลอร์นะ กบใต้ตานิดหน่อย ใครก็ต้องมีโมเมนต์แบบว่า ปิดเทอมเปิดเทอมมาอยากให้เพื่อนเห็นการเปลี่ยนแปลงของฉันอะไรเงี้ยเนาะ แต่ในส่วนของเราก็คืออยากให้หัวล้าน
อยากขายหัวล้าน
แต่ก็คือไม่เลิกนอนดึกสักทีก็คืองงมาก แป้งฝุ่นเซ็ตหน่อย contour นิดหน่อย ตรงเนี้ยนิดนึง เขียนคิ้วนิดนึงทุกคน แค่แบบหางคิ้วนิดหน่อย อันนี้ใช้ลิปบาล์มเหมือนเดิม 407 อันนี้เป็น สมุนไพรบัวเงิน เอาไว้ให้ผมไม่ฟู ให้มันยังดูแบบเป็นผู้เป็นคนบ้าง ก็คือเสร็จแค่นี้ทุกคน เหมือนจะน้อยแต่ก็เยอะ ใส่แว่น Get Ready with Me ก็จะจบเพียงแค่นี้สำหรับวันหนึ่งที่แบบว่าไม่ได้ ออกจากบ้าน คนอื่นจะเป็นยังไง ไปดูค่ะ
ตอนนี้เวลาประมาณ 10 โมงเกือบเกือบ10 ครึ่งแล้ว เราเพิ่งตื่นได้ไม่นาน ใช่ เพราะว่าเรามีเรียนเที่ยง เดี๋ยวเราจะล้างหน้าก่อน แล้วก็ไปอาบน้ำ ตัวสบู่ที่เราใช้ล้างหน้าจะเป็นตัวอันนี้ เป็นของ Narada เดี๋ยวเราให้ดูก่อน นี่ อันนี้เป็นตัวกล่อง สีทองสวยปะ สวยใช่ไหม ถ้าสนใจก็สั่งได้นะ เราขาย จริงๆก่อนหน้านี้เราใช้ตัวสูตรที่เป็น charcoal อะจะผสมผงถ่าน charcoal ช่วยดูดซับสารพิษบนใบหน้า แต่คือตัว charcoal ที่เราสต็อกไว้อะมันหมดเว้ย เราก็เลยเอาสูตรโกมาใช้ แต่ก็ใช้ได้ใช้แทนกันได้เหมือนกัน เพราะสูตรตัวสูตร charcoal ก็ผสม ทองคำอยู่แล้วอะ แค่ต่างกันตรงที่ตัวนี้ไม่มี charcoal เฉยๆ เดี๋ยวเราขอล้างหน้าก่อนนะ คือปกติอะเราเป็นคนตีฟองไม่เก่งเว้ย แต่แบบดีที่อันนี้เขามีถุงตีฟองให้อะ เดี๋ยวเราให้ดูฟอง เนี่ย มันคือสำหรับเราอะที่ปกติเราตีฟองไม่เก่งอะ อันนี้คือมันก็เยอะแล้วนะ ใช่ ถ้าคนตีฟองเก่งๆก็น่าจะได้เยอะกว่านี้แหละ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนแต่งหน้า โอเค เราอาบน้ำเสร็จแล้ว แต่เรายังใส่เสื้อตัวเดิม เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการทาผิว ปกติที่เราใช้ครีมจะเป็น ตัวนี้ สองตัว ของ It's Skin ใช่ เราจะลงตัวนี้ก่อน กันแดดหน้าเราจะใช้ เห็นปะ อเนซ่า ตัวสีทอง ที่จริงมีคนบอกว่า <coughs> สีอื่นก็ใช้ดีนะ แต่เรายังไม่เคยลองอะ ใครเคยลองมาคอมเมนต์บอกได้นะ ว่าโอเคไหม วันนี้เรามี present เราก็เลยจะแต่งหน้ากันนิดนึงเนาะ จริงๆก็คงไม่นิดละ คือแบบเด็กมอเราคือแต่งหน้ากัน ค่อนข้างเยอะทีเดียว โอเค ตัวรองพื้น เดี๋ยวเราจะลงรองพื้นก่อน รองพื้นเราจะใช้นาสี ฟิจิ ตัวนี้จะค่อนข้างคุมมัน ปกติเราจะใช้ ฟองน้ำลงรองพื้นนะ แต่ว่า เราเอาฟองน้ำไปซักอะ มันยังไม่แห้งเลย ไม่ค่อยชอบกระจกที่หอเลยอะ คือแบบ แสงมันไม่ค่อยพอเว้ย <coughs> เราไอเยอะนิดนึงนะ เราเจ็บคอมาก แต่ไม่ใช่โควิดนะทุกคน สบายใจได้ แป้งเราจะใช้ของ มันไม่โฟกัสชื่อให้เราอะ ลอล่า เวลาทาแป้งอย่าลืมทาใต้คางนะคะ ทาตรงคออ่ะ เดี๋ยวหน้าจะลอย ต่อไปเราจะลงอายแชโดว์ จริงๆเมื่อก่อนเราเขียนคิ้วก่อนลงอายแชโดว์แหละ แต่แบบ พอมาอยู่กับ Few อะ Few มันลงอายแชโดว์ก่อนแล้วค่อยเขียนคิ้ว
Nope.
เราก็เลยติดมา วันนี้เราจะใช้ โอ๊ยตายแล้วตลับไม่ได้พกเลย พอมันเป็น everyday look ใช่ปะ เราก็จะใช้ Naked Soft ของ Urban Decay ก็ลงเบาๆก็พอเนาะ เพราะเราไม่ได้ออกไปไหน ต่อไปก็ เขียนคิ้ว เขียนคิ้วเราใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วของ Benefit จ้า เท่ากันปะ เราจะไม่ shading เพราะว่า เราแต่งเบาๆ ใช่ ที่ปัดแก้มเราจะใช้ของ Innisfree เป็นอันนี้ นี่ ปกติเราจะไม่ลงลิปมัน เพราะว่าตัวนี้ เขาก็จะทำให้ปากเรานุ่มชุ่มชื้นอยู่แล้วอ่ะ เราใช้ของ Chanel ใช่ ใช้หลายตัวเกิน เป็นตัว Rouge Coco Flat สี 202 นะ สี Warm Up อันนี้ออกส้มๆนิดนึง โอเค เสร็จละ เดี๋ยวเราจะหวีผม เราผมยาวมากเลย มันหวียากด้วย คือผมเราอะเดี๋ยวหวีก่อน เราเอาให้ดู เรามันยาวถึงสะโพกเลยเว้ยทุกคน ที่แบบหวีค่อนข้างยากอะ ว่าจะไปตัดแล้วเนี่ย
Nope.
โอเค เสร็จละ ถ้าไงเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะ โอเค เจอกันคลิปหน้าจ้า